สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับจาก โครงการสูบน้ำบ้านเพอะนะครับหลังจาก น้ำท่วมในปี หกสอง ที่ผ่านมานะครับ ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาซ่อมแซมให้นะครับตอนนี้ก็ ถ้าถึงฝนนี้นะครับถ้าท่วมอีกก็คงจะ พังทลายหมดนะครับซ่อมนี้ เป็นคลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำโครงการบ้านเพิกนะครับ เนี่ยฮะ ตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่คลองส่งน้ำนะครับ อันนี้คือระยะทางนะครับ จะ เดินนะครับ ระยะทางนะครับ ตรงนี้ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีการมาซ่อมแซมอะไรเลยนะครับ ผู้เกี่ยวข้องนะครับช่วยเข้ามาดูแลหน่อยนะครับ ย้ำนะครับอันนี้เป็น วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่ครับ มีร่องรอยการขุดนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับซ่อมแซมแค่นี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าหน่วยงานเข้ามาซ่อมแซมหรือว่า ชาวบ้านซ่อมแซมเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระยะทางตรงนี้นะครับ เดี๋ยว พาเดินกลับนะครับ อันนี้เป็นที่ คลองส่งน้ำนะครับโครงการสูบน้ำบ้านเพอะนะครับ ตำบลนาคายอำเภอตาลสมนะครับ อันนี้ทุ่งนานะครับ ที่ ใช้บริการคลองส่งน้ำนะครับโครงการสูบน้ำมันเพอะนะครับ อันนี้นะครับรอยพังนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับว่า ขนาดไหนนะครับเหลือนิดเดียวนะครับถ้าปีนี้ ท่วมนะครับ ถ้าไม่มาซ่อมแซมนะครับ คลองส่งน้ำนะครับถ้าเจอขนาดนี้แล้วนะครับ ปีหน้านะครับก็คงจะใช้ไม่ได้ นะครับ นี่นะครับ เป็นระยะทางนะครับก็ หลายเมตรอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ไป ถึง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เข้ามาดูแลด้วยนะครับ เพราะนะครับฤดูกาลปีหน้านะครับถ้าจะทำการเกษตรนะครับ คลองส่งน้ำนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือไม่นะครับก็วอนผู้เกี่ยวข้องเข้ามาช่วย ตรวจสอบดูแลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับย้ำนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบ สิบเอ็ดสิงหาคม นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วอนผู้เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาดูแล ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ